ทะเลาะกับแฟนบล็อกทุกช่องทางทำยังไงดีนะคะ ก็มีสาวๆหนุ่มๆนะคะเขียนมาถามอาจารย์เปิ้ลค่ะว่าเวลาที่ทะเลาะกันแล้วเนี่ยแฟนเนี่ยบล็อกทุกช่องทางเลยนะคะ ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยากจะติดต่อเขามากเลยนะคะ เพื่อที่จะขอโทษ ไม่ว่าเราจะผิดจริงหรือไม่ผิดจริง อาจารย์เปิ้ลมีคำแนะนำแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาอยากฟังคำขอโทษของคุณเขาจะไม่บล็อกค่ะ การที่เขาบล็อกเนี่ยมันเป็นได้หลายสาเหตุ เช่น จริงๆแล้วเขาจ้องที่จะเลิกกับคุณนานแล้ว หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์เพราะคิดว่าคุณนั้นหลงใหลเขา ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเวลาที่คุณทำอะไรผิดเนี่ยต้องลงโทษ โดยการไม่อนุญาตให้คุณคุยเนี่ยมีความสุขนะต้องให้คุณต้องรู้สึกร้อนรนจากการที่คุณทำสิ่งที่ไม่ถูกใจเขานะคะ อาจารย์ว่าไม่ทราบหรอกค่ะว่าความผิดที่คุณทำนั้นมันร้ายแรงมากหรือน้อยแค่ไหน แต่แน่นอนค่ะความรักระยะยาว รักแท้ รักจริง รักที่มีความสุข เขาไม่ได้แก้ปัญหาโดยการที่ไม่สื่อสารกันค่ะ บางครั้งการที่เขาบล็อกเราจากทุกช่องทาง คือเขาไม่อยากเห็นหน้าเรา เขาไม่อยากได้ยินเสียงเรา เขาไม่อยากฟังเรา และถ้าเกิดว่าเราผิดจริง แล้วบอกอยากขอโทษ ถ้าเขาอยากฟังคำขอโทษจากคุณ เขาจะไม่บล็อกค่ะ บังเอิญว่าเขาไม่อยากฟังค่ะ แล้วเขาไม่อยากเห็นหน้าคุณ แล้วเขาไม่อยากเจอคุณ มันเป็นไปได้2เคสด้วยกันว่า 1 แค่ปั่นหัว เดี๋ยวก็เปิดบล็อกค่ะ 2 เขาอาจจะคบคนอื่นอยู่ หรือว่าคุณยังไม่ใช่สำหรับเขา อาจารย์เปิ้ลอาจจะพูดตรงกันไปนะคะ เพราะว่าอาจารย์เปิ้ลไม่อยากให้คุณนั้นเสียเวลาค่ะ อาจารย์เปิ้ลก็มีวิธีการเช่นเดียวกันว่าถ้าเขาบล็อกทุกช่องทางใช่ไหมคะ คุณก็จงมีความสุขต่อไป อาจารย์เปิ้ลแนะนำให้ move on ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ คนที่ยังติดต่อสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆ เป็นระยะระยะเขาเรียกว่าคนคบกันค่ะ แต่คนที่ขาดการติดต่อกัน ไม่คุยกัน ไม่พูดกัน ไม่เจอกัน เขาเรียกว่าคนเลิกกันแล้วค่ะ เขาเรียกว่าคนเลิกคบกันแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีคุณค่า ไม่ว่าเรื่องนี้เหตุการณ์นี้คุณกำลังสับสนแค่ไหนว่า เอ๊ะ ฉันไม่ดี ไม่มีค่าพอ ฉันทำผิด ทำไม่ผิด ถึงให้คุณทำผิดมากกว่านี้ ถ้าเขารักเรา เป็นคนที่ใช่ เขาก็ไม่บล็อก เอาจริงๆ บางคนแบบเรื่องร้ายแรงมาก หินโหดมาก เขาก็ยังให้ผ่านได้ แต่ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงยังต้องบล็อก เพราะฉะนั้นอาจารย์เปิ้ลอยากจะฝากไว้ให้คุณคิดถึงมุมมองที่ว่าไม่ควรจะมีสถานการณ์คนหรือว่าใครก็ตามที่ทำให้คุณนั้นต้องร้องไห้เสียใจ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ คนเนี่ยมักจะใช้ปั่นหัวกัน นั่นคือถ้าเรารู้ว่าคนเนี้ยชอบเรามาก เขาก็จะแกล้งงอนให้คุณง้อ หรือไม่ก็ปั่นหัวคุณให้คุณต้องรู้สึกเจ็บปวดจากการที่คุณอาจจะทำไม่ถูกใจเขาเล็กๆน้อยๆหรือว่ายิ่งถ้าไม่ถูกใจมากผิดมากเนี่ยนะก็ไม่จำเป็นจะต้องเลิกนะคะ ที่จะต้องเลิกก็เพราะว่าเขาไม่เอาเราแล้วแค่นั้นเองมันต้องคิดแบบตรงไปตรงมานะ อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เปิ้ลให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลาและความสุขนะคะ อย่าปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาพรากเวลาไปจากเรา เพราะเวลาของเรานั้นมันอยู่จำกัดค่ะ มันไม่ได้ว่ามีเยอะแยะ และอย่าให้ใครมาพรากความสุขจากเราไป ความสุขต้องเกิดขึ้นได้จากตัวเราเอง มีเขาหรือไม่มีเขาเราก็มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เปิ้ลเนี่ยเคยเจอคนที่ทำกับอาจารย์เปิ้ลทั้ง2เคส ก็คือแค่ปั่นหัว ทำโทษเราอะไรประมาณนี้ฉันรู้ว่าเธอเป็นทาสรักฉันฉันอยากเห็นเธอร้องไห้ทุรนทุรายอยากเห็นเธอเนี่ยสำนึกผิดถึงสิ่งที่เธอทำอาจารย์มันว่าพฤติกรรมเนี้ยมันยังไม่ใช่รักแท้ค่ะถ้าเขารักเราเขาจะไม่อยากให้เราร้องไห้เขาจะไม่อยากให้เรากังวลใจเขาจะไม่อยากให้เราทุกข์ใจ แล้วถ้าเขาอยากจะคบเราต่อไม่ว่าเรื่องมันจะผิดแค่ไหนเราจะต้องหันหน้ามาแก้ปัญหากัน อันนี้เรื่องนิดนึงก็ไปแล้วอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาหาเรื่องที่จะไปอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยอีกอย่างนึงนะถ้าเราเนี่ยไปจับจดกับเขามากเกินไปมันเหมือนเราไม่มีทางเลือกให้กับชีวิตนะทั้งที่จริงๆแล้วในชีวิตเราค่ะมีผู้หญิงผู้ชายมากมายเลยที่เขาพร้อมจะรักเราแล้วก็เราก็ปรับปรุงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นมีความเชื่อมั่นในความสวยความหล่อมากยิ่งขึ้นอาจารย์เปิ้ลคิดว่าเรายังจะมีโอกาสได้เจอสิ่งที่ดีมากกว่านั้นที่สำคัญที่สุดอย่าไปด้อยค่าตัวเองนะคะประมาณว่าเขาไม่เอาเราแล้วเนี่ยเรานี่แบบไม่มีคุณค่าเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเรายังมีคุณค่าของเราอยู่เหมือนผักเนี่ยถึงคนจะไม่กินผักแต่ผักมันก็มีคุณค่าของเขาอะเพราะฉะนั้นเราก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้ใครมาทิ้งเรานะแต่เราเนี่ยอนุญาตให้ตัวเราเนี่ยพักร้อนหรือให้เวลาเต็มที่กับคนที่ใช่จำไว้นะคะรักแท้มีจริงค่ะพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนจะมาเป็นแฟนกันเนี่ยนะต้องมีอดีตชาติเนี่ยเคยเป็นผัวเมียกันมาก่อนชาตินี้เกื้อกูลกันชาตินี้แค่บล็อกเนี่ยก็ไม่เกื้อกูลกันแล้วเนาะและสิ่งที่ทำให้คู่รักเนี่ยอยู่ด้วยกันและมีความสุขที่สุดก็คือต้องมี ศีลศรัทธาจาคะปัญญาเสมอกันอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยเอาไว้ครอบไว้สแกนเอาคนที่ไม่ใช่ออกไปอย่าปล่อยให้สามีในอนาคตนะคะภรรยาในอนาคตต้องเสียเวลากับการที่คุณไปหมกมุ่นกับผู้หญิงผู้ชายที่ไม่ใช่นะคะรักแท้มีจริงอาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้คุณคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุดคุณมีรักแท้คุณมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นในชีวิตเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีเรื่องความรักนะคะใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตาค่ะ